สุขสันต์วันเกิดครับ รับหน่อย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้คุณลูกค้ามีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ร่ำรวยเงินทองนะครับ
ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองให้ลูกค้าเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่สมศักดิ์กับพี่โอด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกลับมาพบโอนะครับ ผมโอที่ปรึกษาการขายมิตซูนะครับกรุงเทพสาขาพระรามสองนะครับ วันนี้จะมีการส่งมอบ pajero อีลิทตัวราคาล้านห้าสี่สี่สีขาวนะครับ วันนี้โอกระซิบนิดนึงนะครับว่าวันนี้โอจะเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้านะครับ เป็นวันเกิดลูกค้านะครับ โดยที่ลูกค้ายังไม่รู้ตัวนะครับ แอบจัดเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้านะครับ ก็อยากให้ลูกค้าได้ความประทับใจในวันรับรถนะครับ พอดีว่าสืบทราบว่าเป็นวันเกิดลูกค้านะครับ แฟนของลูกค้านะครับ ก็เลยอยากจะทำเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้านะครับ หวังว่าลูกค้าจะชอบนะครับ ก็หวังว่าอยากให้ลูกค้าชอบนะครับ สิ่งที่ทำไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สาระนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โอด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้เพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นลูกค้าจากกรุงเทพนี่เองนะฮะ แถวบางบอนนี่เองนะครับ ลูกค้าเป็น ข้าราชการนะครับ เดี๋ยวเป็นไงเราไปดูกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์ลูกค้าแล้วก็รีวิวรถในท้ายคลิปด้วยนะครับ จะเป็นไงไปดูกันได้เลยครับ สุขสันต์วันเกิดครับ รับหน่อย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้ลูกค้ามีความสุขมากนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ร่ำรวยเงินทองนะครับ
ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองให้ลูกค้าเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่สมศักดิ์กับพี่โอ๋ด้วยนะครับ ไหนๆแล้วตากล้องเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงเอาตรงๆได้พี่ไม่โกรธกันนะครับว่าตรงไหนดีไม่ดีก็บอกได้เราจะได้ปรับปรุงนะครับขอ
ครับ
ว่าตั้งแต่เริ่มจองกันเป็นยังไงบ้างจนวันนี้ได้รับรถเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกประทับใจอ่าเซลล์น้องโอนะครับและที่ให้คำแนะนำทุกขั้นตอนทุกอย่างดีมากนะก็ก็ก็คือก็ใจก็อยากจะออกที่รุ่งเจริญนี้แหละนะครับเซลล์ดูแลดีมากครับครับ
งานวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับพี่โอความรู้สึกเป็นไงบ้างนะครับในการออกรถครั้งนี้
ก็ ชอบทุกอย่างเลยที่เซลล์แนะนำอืม
ครับ
ก็ขอขอบคุณค่ะ
ไงก็วันนี้ถ้าผิดพลาดอะไรก็กราบขออภัยด้วยนะครับแต่ทุกอย่างจริงๆทุกขั้นตอนผมก็ตั้งใจอยากให้มันออกมาดีที่สุดนะครับเพื่อที่ว่า อยากให้ลูกค้ามีความสุขในวันรับรถนะครับผิดพลาดประการใดขั้นตอนไหนกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจบในเรื่องการส่งมอบลูกค้าวันนี้เพียงเท่านี้นะครับคันต่อไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เอาละครับทีนี้โอก็จะพามาดูรีวิวรถลูกค้านะครับที่โอได้ทำการแต่งให้ลูกค้าไปนะครับมีอะไรเพิ่มบ้างนะครับเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับก็จะมีในเรื่องตัวชุดสเกิร์ตตกแต่งนะครับของตัว Sport Rider M นะครับอ่าตัวนี้จะเข้ากับตัวรถมากเลยนะครับตัวทรงนี้โอแนะนำเลยนะครับผม กระจกด้านข้างก็ทำเป็นแรปสีดำนะครับคานเสาด้านหน้านะครับทั้งสองฝั่งตรงที่กระจกด้านหน้านะครับ ก็จะมีการแรปสีดำเพิ่มเติมนะครับเป็นไปถึงด้านหลังคิ้วกันศาสตร์อันนี้ของแท้ของแท้จากศูนย์เลยนะครับ สติกเกอร์เรา wrap ตั้งแต่ตัวด้านหน้าจนมาถึงด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงที่เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้ที่โอกำลังให้ดูเนี่ยก็มีการ wrap สติกเกอร์เพิ่มเติมนะครับเพิ่มความสวยงามดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ พรมตัวนี้ก็จะเป็นพรมตัว หก ดี นะครับอันนี้ที่โอแนะนำทางพี่สมศักดิ์เพิ่มเติมไปเพื่อความหรูหรากับตัวรถนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่อง การดูแลรักษานะครับที่ง่ายนะครับเพิ่มความหรูหราอะไรพวกนี้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับใช้งานได้จริงนะครับเป็นพรมตรงรุ่นนะครับผม อ่าแถวสองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพรมตัว หก ดี เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดไฟแฟลชให้สักครู่นะครับ อ่าเมื่อเปิดออกมานะครับก็จะดูเป็นอย่างนี้อันนี้ผมให้ผ้ายางเพิ่มอีกนะครับเพื่อที่ว่าจะพรมจะได้ไม่เลอะนะครับวันไหนที่ฝนตกเราเท้าเปียกๆอันนี้ก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเชื่อมต่อภาพจากมือถือขึ้นจอกลางได้นะครับแถวสองมีช่องชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับกับปลั๊กเสียบนะฮะมาดูสเกิร์ตด้านท้ายนะครับที่เป็นทรงใบไม้นะครับตัวรุ่นนี้จะมีแนะนำสองทรงคือทรงท่อกลมท่อคู่นะครับแล้วก็ตัวทรงใบไม้นะครับ อ่าสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำนะครับอ่าดูกันชัดๆเบ้ารองมือ Kevlar ของแท้ของมิตซูนะครับอันนี้โอก็แถมเพิ่มให้นะครับ ล้อก็เป็นล้อสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Pajero Elite นะครับก็จะได้ในเรื่องตัวกระจังหน้าสีดำมาเลยโลโก้ Pajero สีดำมาเลยนะครับแล้วก็เบาะสะท้อนความร้อนกับตัวรถมาเลยนะครับในรุ่นขับสองเนี่ยครับก็จะได้ในเรื่องตัว Airbag ที่เป็นเจ็ดใบเลยนะครับจะต่างกับตัวรุ่นที่เป็นรุ่นขับสองตัวท็อปธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้เป็น Elite นะครับตัวนั้นจะได้ Airbag แค่สองใบนะครับเดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับว่า ตัวงานที่ wrap สติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างจะเนียนนะครับใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวคิ้วด้านท้ายนะครับอันนี้โอก็ทำทำการ wrap เพิ่มเติมให้พี่เข้าไปนะครับประตูท้ายก็เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับรองรับการเตะนะครับขอให้เรามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับหรือว่าจะเปิดผ่านแอปก็ได้นะครับโดยการโหลดแอปมาไว้ในมือถือนะครับแต่ต้องมีกุญแจอยู่ด้วยกันคู่กันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพรมด้านท้ายนะครับพรม หก ดี นะครับพร้อมถาดท้ายวางของเก็บของได้นะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับว่าตัวเนื้องานเป็นไงบ้างค่อนข้างจะดีเลยนะครับเป็นงานที่ทำออกมาแล้วสวยมากนะครับอันนี้โอแนะนำนะครับถ้าใครที่ชอบเป็นสายแต่งโอก็แนะนำนะครับค่อนข้างจะโอเคอันนี้ก็จะเป็นรูปพี่สมศักดิ์วันมารับรถกับแฟนนะครับยินดีกับพี่สมศักดิ์ด้วยนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นตัวภาพรวมรถนะครับที่แต่งออกมาแล้วจะหล่อดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ขี่ไปไหนรับรองได้เลยนะครับว่าไม่อายนะครับมีแต่คนถามว่าแต่งมาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ถ้าชอบแต่งประมาณนี้บอกโอได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับตัวนี้ก็เป็นในเรื่องตัวพรม หก ดี นะครับที่โอบอกไปนะครับเนื้องานโอเคนะครับใช้ได้วัสดุดีนะครับ อ่าหากท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวทุกขั้นตอนนะครับแจ้งก่อนว่า เวลาที่โอทำรถให้ลูกค้าทุกขั้นตอนโอคุมงานเองนะครับตั้งแต่ติดสเกิร์ตติดฟิล์มอะไรทุกอย่างโอมีอัปเดตให้ลูกค้าทราบทุกขั้นตอนนะครับทุกอย่างโออัปเดตให้หมดนะครับอันนี้ก็เมื่อติดสเกิร์ตแล้วนะครับเหยียบไฟท้ายไฟเบรกก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับดูสปอร์ตดูดีกลางคืนก็ใช้งานง่ายฝากกันไว้ด้วยนะครับถ้าใครชอบการแต่งแบบนี้ติดต่อหาโอได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตอนพี่สมศักดิ์กำลังนำรถกลับบ้านนะครับก็ขอให้รถคันนี้นะครับนำพาความสุขความเจริญให้พี่สมศักดิ์และก็แฟนและก็ครอบครัวนะครับผมประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับเป็นรถขนเงินขนทองนะครับ นำความเจริญมาสู่พี่สมศักดิ์และครอบครัวนะครับผมส่วนท่านใดที่สนใจออกรถนะครับอยากได้แบบไหนเข้ามาคุยกับโอได้นะครับโอยินดีให้คำแนะนำแบบตรงไปตรงมานะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ